สวัสดีครับผมอุดมพร บุษราคัมตุ้มนะครับ ผมเชื่อพระเจ้ามาได้ประมาณ14 ปีแล้วนะครับ รับใช้ในคริสตจักรมายาวนานเหมือนกันนะครับ แล้วก็รู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองรับใช้ ไม่ค่อยเกิดผลเท่าไหร่ ในขณะที่เป็นหัวหน้าแคร์เป็นหัวหน้าหน่วย เหมือนเป็นบทบาทหน้าที่ที่เราต้องทำ ผมก็เห็นลูกแกะหลายๆคนที่เข้ามาแล้วออกไปเข้ามาแล้วออกไป ทำไมเราไม่สามารถที่จะรักษาคนเอาไว้ได้ หลายๆปีที่ผ่านมาก็ ท้อใจกับการรับใช้มากๆเคยอยากถอนตัว บอกผู้นำหลายครั้งว่ารู้สึกว่าไม่ได้ happy มากกับการที่เป็นผู้นำแล้วไม่เกิดผลแบบนี้ ปีที่แล้วนะครับมีสัมมนา IDMC เป็นลักษณะของการสร้างสาวกแบบถึงรากถึงโคน แล้วได้มีโอกาสไปสัมมนา ให้ข้อคิดหลายๆอย่างในเรื่องของการสร้างสาวก เป็นการที่เราจะต้องใช้ใจ ให้ความรักให้ความเอาใจใส่ ผมก็ยังไม่เข้าใจหรอกครับว่าตอนนั้นเป็นยังไงพอต้นปีที่ผ่านมาเนี่ย พระเจ้าก็เริ่มทำงานในใจ ให้เราได้มีโอกาสที่จะ รับใช้แบบไม่ใช่เป็นแค่บทบาทหน้าที่ เราเริ่มมีผู้เชื่อใหม่เข้ามาเมื่อตอน เดือนกุมภาพันธ์นะครับเป็นสามีภรรยา หลังจากนั้นผมก็เริ่มดูแลสองสามีภรรยานี้สักพักหนึ่งนะครับก็ได้มีโอกาสหนุนใจให้เขาไปค่ายด้วย พอหลังจากที่กลับจากค่าย Transformation นะครับที่เป็นการเปลี่ยนแปลง เห็นการเกิดผลเกิดขึ้นในแคร์ของผม น้องๆเริ่มบอกต่อถึงความรู้สึกที่ดีที่รู้สึกมาแคร์ที่เราได้มีโอกาส ให้คำปรึกษากับเขาในการแก้ไขปัญหาต่างๆ
ชีวิตเราที่ดำเนินไปครับมันก็หนีไม่พ้นที่จะเจอปัญหาเจอสิ่งต่างๆแต่ทุกครั้งที่มาแคร์และเจอพี่ๆน้องๆและเจอพี่ตุ้มเนี่ยครับก็รู้สึกว่ามันได้รับการเห็นคำตอบเห็นทางออกในทุกปัญหานะครับและเหมือนเราได้เติมพลังได้หนุนใจตัวเองทุกครั้งทำให้เราก้าวเดินในชีวิตได้นะครับ
ขอบคุณพระเจ้าที่ทำให้โบได้มารู้จักกับพี่ตุ้มในขณะที่โบมีปัญหาในชีวิต ซึ่งพี่ตุ้มได้ให้คำปรึกษาโดยใช้หลักการพระเจ้าจนสามารถทำให้โบผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะ
ซึ่งตรงนี้ครับทำให้หลายๆครั้งเนี่ยผมมาแคร์เนี่ยผมจะเห็นมีน้องๆเนี่ยมาเจอพี่ตุ้มก่อนนะครับก็คือมาใช้เวลาก่อนมาแคร์เงี้ยก็บรรยากาศอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่ามันไม่เหมือนกับคนข้างนอกครับ
พี่ตุ้มก็เป็นพ่อแกะที่น่ารักมาก คือเข้าใจพี่น้องเราทุกคนเลย ว่าชีวิตตอนนี้เป็นยังไง ทั้งเรื่องงานเรื่องส่วนตัวเรื่องพระเจ้าการติดตามพระเจ้า คือเขาเข้าใจเรามาก
บางทีเราไม่ได้ติดต่อพี่ตุ้มแต่พี่ตุ้มเนี่ยเดินเข้ามาหาลูกแกะถามปัญหาลูกแกะว่าลูกแกะมีปัญหาอะไรไหมแล้วให้ช่วยยังไง
หลังจากนั้นน้องเขาก็ค่อยๆประกาศคนมาจากการที่เขารู้สึกดีกับการที่เขามาแคร์มาโบสถ์คนคนหนึ่งที่รู้สึกว่ามาแคร์แล้วได้รับคำตอบบางอย่างก็อยากชวนเพื่อนมา ก็กลายเป็นว่ามีการชวนเพื่อนๆเข้ามา ในแคร์ก่อนส่วนใหญ่ผมจะมาเชื่อในแคร์ก่อน เมื่อพาไปที่โบสถ์ส่วนใหญ่เขาจะรับเชื่อเลยเพราะว่าได้มีการพูดคุยได้มีการ หนุนจิตชูใจกันในแคร์เรียบร้อยแล้ว
ก็รู้สึกดีครับทุกครั้งที่ได้มาจริงๆมันก็เกิดความผูกพันกันมาเรื่อยๆครับเป็นพี่น้องกันก็ต้องมาพบกันอย่างน้อยอาทิตย์ละ1ครั้งครับ
อยากจะทำอาหารมาทานกับพี่น้องในแคร์แล้วก็มาแคร์แล้วสนิทกับพี่ๆในแคร์ทุกๆคนเลยค่ะ
รู้สึกว่าชีวิตนิ่งขึ้น แล้วเรารู้สึกว่ามาแคร์ทุกครั้งเนี่ยเหมือนพระเจ้าอยู่ด้วย แล้วเราสามารถพูดได้ทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยอยากมาแคร์ทุกครั้ง ไม่ติดอะไรก็คือต้องมา
เห็นแฟนหรือเห็นเขามาเขามากันทำไมแคร์เขาก็เลยให้ผมมา ก็เลยได้รู้ว่าแคร์เป็นไง ต้องมากันเองดีกว่าครับถึงจะรู้
รู้สึกว่าแคร์ก็เหมือนบ้านเวลาเราได้มีแชร์ประสบการณ์บางอย่างอะไรอย่างเงี้ยรู้จักเขามากขึ้นก็ผ่านชีวิตของเขาก็คือผ่านแคร์อะไรอย่างเงี้ย
เวลามีปัญหาอะไรเข้ามาหาพี่เลี้ยงคือเข้ามาในกลุ่มแคร์ได้รับการปลดปล่อยพันธนาการจากความคิดปัญหาอะไรต่างๆอย่างเงี้ยค่ะ
ผมรู้สึกว่าพระเจ้าทำงานในใจผมในเรื่องของการดูแล น้องๆดูแลผู้เชื่อใหม่ โดยการที่ผมเริ่ม เอาบทเรียนมาสอนเขา ให้คำปรึกษา ดูแล เขามากขึ้นในทุกๆวันได้มีโอกาสที่จะทักทายเขาไปในทุกๆเช้าว่าเขาเป็นยังไงบ้างสุขสบายดีอยู่ไหมหลังจากนั้นเขาก็จะเริ่มไลน์มาบ้างแล้วมีโอกาสจะโทรคุย น้องๆได้รับพระพรจากการที่ได้มีโอกาสปรึกษาเราโดยการใช้หลักการในพระคัมภีร์บางคนได้มีโอกาส ถูกสร้างเป็นพี่เลี้ยงด้วยนะครับเตรียมตัวเป็นพี่เลี้ยงที่จะดูแลคนที่เขาพามาด้วย ในแคร์ก็เริ่มมีบรรยากาศที่ดีขึ้นมีแรงเหวี่ยงมากขึ้น ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับในปีนี้ที่ครบรอบ9ปีของคริสตจักรตั้งแต่กุมภามาจนถึงปัจจุบันนี้ ผมได้มีผู้เชื่อใหม่ที่เข้ามาอยู่ในแคร์เนี่ย9คนพอดีเหมือนกัน ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีที่พระเจ้า ให้ ภาระใจในการที่เราจะ นำคนมารับความรอดได้มากขึ้น
สิ่งที่เกิดผลในปัจจุบันก็เกิดจากความตั้งใจ แล้วก็พระเจ้าอวยพรน้องๆนะคะ แม้กระทั่งอยู่ต่างประเทศ พี่ตุ้มก็ยังจะหนุนใจให้คำปรึกษาติดตามผลว่าปัญหาแต่ละปัญหาไปถึงไหนแล้วนะคะ ช่วงเวลาที่ผ่านมาทำให้นึกถึงข้อพระคัมภีร์ที่ว่าไม้อ้อช้ำแล้วท่านจะไม่หัก ไส้ตะเกียงที่ลุกลิบหลี่ท่านจะไม่ดับ
สำหรับผู้รับใช้พระเจ้านะครับผมอยากหนุนใจ สำหรับคนที่ท้อใจในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้า ขอให้เราใจเย็นๆแล้วรอคอยพระเจ้ารอคอยคำตอบที่มาจากพระองค์นะครับการเกิดผลเป็นของพระองค์แต่เราต้องตัดสินใจ เราจะให้พระองค์ทรงนำทางเรา ว่าพระองค์จะทรงให้เราทำสิ่งใดอย่างไรนะครับ ก็อยากหนุนใจ ท่านผู้มีเกียรติที่มาคริสตจักรเป็นครั้งแรกนะครับ พระเจ้าคือคำตอบ แล้วก็พระเจ้าเป็นความรัก สำหรับทุกๆคนที่ได้มีโอกาสมาสัมผัส คนของพระเจ้าแล้วก็ ความรักของพระองค์เขาก็จะได้ความรักออกไปเป็นคำตอบ ขอพระเจ้าอวยพรครับ